สวัสดีค่ะ ในสไลด์ครั้งนี้นะคะ ก็จะมาต่อกันที่ 7.2 นะคะ ความหลากหลายของสปีชีส์ ซึ่งในสัปดาห์นี้เราก็จะมีเรียนทั้งหมด 4 หัวข้อเนาะ ก็คือสปีชีส์หลัก ความหลากหลายของสปีชีส์ โครงสร้างทางสังคม และการทดแทนในสังคม ตอนนี้เรายังอยู่ในหัวข้อที่ 2 นะคะ ความหลากหลายของสปีชีส์ ทีนี้อาจารย์ก็มีคำถามอยากจะมาถามเด็กๆเนาะ อาจารย์อยากจะ ลองจินตนาการดูซิว่าถ้าบริเวณขั้วโลกเนี่ยความหลากหลายของสปีชีส์เนี่ยมันจะมีมากกว่าหรือน้อยกว่าความหลากหลายของสปีชีส์ตรงบริเวณเส้นศูนย์สูตรอ่ะ นึกสภาพขั้วโลกเลยนะอ่ะขั้วโลกหนาวเย็นนะมีอาหารไหม ไม่ค่อยมีอาหารมีแต่น้ำแข็งมีแต่หิมะนะกับบริเวณเส้นศูนย์สูตรคืออะไรคะ ร้อนร้อนมากๆอากาศร้อนแต่มีน้ำมีทะเล มีต้นไม้ใช่ไหมคะอ่ะ ทีนี้หนูลองคิดสิคะว่าความหลากหลายของสปีชีส์เนี่ยบริเวณขั้วโลกกับบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยอันไหนมีมากกว่ากัน แน่ทุกคนคงได้คำตอบแล้วเนาะคำตอบก็คือเส้นศูนย์สูตรอ่ะเส้นศูนย์สูตรทีนี้คำถามของอาจารย์ต่อมาคืออ่ะแล้วหนูคิดว่ามันเพราะอะไรนะเพราะอะไรถึงบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยถึงมีความหลากหลายของสปีชีส์มากกว่า เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยสามารถอาศัยอยู่ในบริเวณที่อากาศเนี่ยมันร้อนได้มากกว่าบริเวณที่อากาศมันหนาวเย็นใช่ไหมคะหนูจะเห็นว่าพอมันหนาวเย็นปั๊บเนี่ยสิ่งมีชีวิตต้องการเขาเรียกว่าต้องการ accessory เสริมอะนะต้องการชั้นไขมันต้องการขนที่หนามากกว่าบริเวณที่มันร้อนเนาะร้อนนี่ก็เราแค่ปลดออกเนาะก็มีขนที่บางลงมีชั้นไขมันที่บางลงใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะลูกนะบริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยถึงมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมากกว่าบริเวณขั้วโลก ทีนี้เนี่ยการที่มีค่า species diversity สูงนะคะ การที่เราเห็นว่ามีค่า species diversity สูงคือมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตมากเนี่ยแสดงว่าในสังคมนั้นเนี่ยมี species จำนวนมากคือมีจำนวนสิ่งมีชีวิตนะชนิดของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีจำนวนมากชนิดนะคะหรือเราเรียกว่า richness richness คือในพื้นที่นั้นเนี่ยมีความหลากหลายของชนิดเนี่ยมากนะคะมาก ทีนี้คำถามของอาจารย์ต่อมาคือถ้า species diversity สูงจำนวนของสิ่งมีชีวิตในแต่ละ species ควรมีจำนวนมากหรือน้อย อ่ะหนูคิดว่ามันควรจะมีมากหรือน้อย คำตอบคือจำนวนมันจะน้อยลูกจำนวนมันจะน้อยเพราะว่าในสมมติว่าหนูลองคิดดูนะในห้องห้องหนึ่ง ในห้องห้องหนึ่งสมมติว่า ห้องห้องนี้มีแค่ หมู กับแมวมีแค่หมูกับแมวเป็นไงคะจำนวนความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตน้อยแต่มันสามารถจุจำนวนหมูกับแมวได้มากกว่าใช่ไหมเอ่ยนะคะแต่ในทางตรงข้ามถ้าในห้องห้องหนึ่งเนี่ยมีหมูแมวนกสุนัขไก่เป็นไงคะมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตมากกว่าแต่จำนวนล่ะเป็นไงจำนวนของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมันจะน้อยลงอ่ะ ยกตัวอย่างในภาพนี้นะคะในภาพนี้อ่ะภาพซ้ายมือกับภาพขวามือซ้ายมือคือภาพแนวปะการังอ่ะขวามือคือภาพปลาในบ่อปลาคำถามของอาจารย์คือ หนูคิดว่าภาพซ้ายหรือภาพขวาภาพใดมี Species Diversity สูงกว่ากัน คำตอบก็คือภาพอะไร ภาพซ้ายมือใช่ไหมคะภาพซ้ายมือเป็นไงมีทั้งปะการังมีปลาโอ้โหปลามีหลากหลายชนิดมากมายเลยแต่เป็นไงคะตัวหนึ่งพบ2ตัว3ตัว4ตัวปะการังนี่โหมีหลากหลายชนิดชนิดหนึ่งพบต้นหนึ่ง2ต้น แต่ในขณะเดียวกันภาพขวามือเป็นไงคะ มีแค่ปลาชนิดเดียวคือปลาคราฟ เป็นไงคะแต่จำนวนปลาเป็นไงคะโอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นหนูจะเห็นว่าในบริเวณที่มีความหลากหลายสูงจำนวนชนิดเนี่ยมันจะน้อยนะคะแต่ในบริเวณที่มีความหลากหลายต่ำเนี่ยจำนวนชนิดเนี่ยที่จะพบเนี่ยมันจะมากกว่านะคะทีนี้ความหลากหลายสูงกับความหลากหลายต่ำ ทำไมบริเวณนี้ถึงมีความหลากหลายสูงแสดงถึงอะไรรู้ไหมลูก การที่มันมีความหลากหลายมากแสดงถึงแหล่งอาหารที่มากเพียงพอความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศความอุดมสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมมันสมบูรณ์มันถึงเหมาะกับการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดนั่นเองนะคะ ดูสไลด์ถัดไปกันเลย มาถึงอีกคำหนึ่งที่เราควรต้อง สามารถที่จะเข้าใจได้คือคำว่า common species common species หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่พบมากหรือพบบ่อยนะคะพบมากหรือพบบ่อยนะคะ มันก็คล้ายๆกับ dominant species ใช่ไหม dominant เนี่ย dominant species เรานับที่จำนวนความหนาแน่นมันเยอะใช่ไหมคะเมื่อมันมีจำนวนมากจำนวนเยอะเราก็จะสามารถพบมันได้มากพบมันได้บ่อยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว common species กับ dominant species มักจะเป็นอันเดียวกันนะคะมักจะเป็น species เดียวกัน Common species หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่พบมากหรือพบบ่อย ทีนี้ rare species คืออะไร ตรงกันข้ามเลย rare species ตรงกันข้ามกับ common species rare species หมายถึงสิ่งมีชีวิตที่พบน้อย หายาก คือพบน้อยมากๆ หายากมากๆนะคะ แทบจะไม่ได้เจอเลย เราเรียกว่า rare species นะคะ ทีนี้การที่หา common species หรือ rare species เนี่ย เราก็มีการทำ species index นะคะ เรามีการทำ species index หรือดัชนีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต เราทำอะไร เราทำ species index เพื่ออะไร เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในสังคมที่แตกต่างกันนะคะ เราจะเอาจำนวน species ทั้งหมดเนี่ย มาทำการหานะคะ เราทำการเข้าสู่สมการ ซึ่งวันนี้อาจารย์จะนำเสนออยู่ 2 index ด้วยกันนะคะ 2 ดัชนีด้วยกันที่เขาใช้กันเยอะนะคะลูก แล้วก็เราเอา species index เนี่ยมาอะไรเอ่ย มาเปรียบเทียบกับในพื้นที่ ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์หาได้แล้วว่ามีทั้งหมดกี่ species มีแต่ละ species มีจำนวนเท่าไหร่นะ ในภาพซ้ายมือกับภาพขวามือ อาจารย์ก็เอาอะไรคะ เอาจำนวน species ทั้งหมดนะคะ มาเปรียบเทียบมาทำเป็น species index นะคะ แล้วก็เอาจำนวน species ทั้งหมดของภาพขวามือมาทำ species index เช่นเดียวกัน แล้วก็เอาค่า species index นี่แหละ มาอะไรเอ่ย มาเปรียบเทียบกัน ค่าใดที่มีค่ามากกว่า ก็แสดงว่ามีความหลากหลายมากกว่านั่นเองนะคะ มีความหลากหลายมากกว่านั่นเอง อ่ะ เรามาดูกันว่าสมการนั้นเขียนอย่างไรนะคะ Species Index อันแรกนะคะ ที่นี่เขานิยมใช้เราเรียกว่า Simpson's Index นะคะ เราเรียกว่า Simpson's Index นะคะ โดยสูตรนี้ก็คือง่ายมากเลย D ตัวใหญ่นะคะ ก็คือ Density Index นั่นเอง N ตัวใหญ่ก็คือ total number of individual of all species ก็คือจำนวนนะคะจำนวนของสิ่งมีชีวิตทุกสปีชีส์เลยทั้งหมดเลยนะคะ N คูณด้วย N ลบ1นะคะ N เล็กนะคะคือ number of individual of a species ก็คือจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดใดชนิดหนึ่งนะคะ ก็แสดงว่าสมมุติว่าถ้ามีทั้งหมด 10 ชนิดนะใช่ไหมมีทั้งหมด 10 ชนิด N ตัวใหญ่เนี่ยก็คือเป็นค่าผลรวมของทั้งหมดอะไรเอ่ยจำนวนสิ่งมีชีวิตทั้งหมด 10 ชนิดเลย แต่ว่าถ้าเรา N ตัวเล็กเนี่ยก็คือสมมติว่าชนิดที่1เนาะก็จำนวนสิ่งมีชีวิตของชนิดที่1นะคะก็จะเป็นการคำนวณของก็จะได้เป็นค่า density index ออกมาก็เป็น อันนี้ก็คือใช้ในส่วนของ Simpson's Index นะคะ ก็เป็นอะไรที่เขาเป็นสูตรที่นิยมใช้กันนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือ Shannon Weiner Index นะคะ Shannon Weiner Index เนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่า สามารถที่จะ เปรียบเทียบได้หลายอันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสมการหนึ่งที่เขานิยมใช้กันนะคะ โดยที่ h dash h dash ตัวนี้ h dash ตัวนี้ก็คือเป็นค่า Shannon Weiner Index นะคะ PI ก็คือ portion of I species นะคะ in the total sample of S species ก็คือเป็น portion of I species ก็คือ PI ก็เท่ากับอะไรเอ่ย I species หารด้วย S species นะคะ PI แล้วก็เป็น portion ตรงนี้ก็คือ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเราเอาจำนวน species มาใช่ไหม ก็ต้องเป็นจำนวนเขาเรียกว่าจำนวนที่พบใน I species นะ หารด้วยจำนวนที่พบในทั้งหมด S species นะคะ เอามาหารเนาะ ก็จะเป็นสัดส่วน ก็จะเป็นสัดส่วนนะคะ ก็จะเป็นสัดส่วนนะ ทีนี้เนี่ยถามว่าทำไมต้องมีเขาเรียกว่า ค่าซิกมาด้วย ก็แสดงว่าในสังคมสิ่งมีชีวิตเนี้ยมันมีมากกว่า1สปีชีส์นะคะ เพราะฉะนั้นสปีชีส์ที่1นะคะจำนวนของสปีชีส์ทั้งหมดนะคะ ขอโทษที สปีชีส์จำนวนของสปีชีส์ที่1นะคะหารด้วยจำนวนของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลย นะคะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เข้าสู่ทีนี้ก็จะปีจำนวนสปีชีส์ที่2ได้อีกมาอีกค่าหนึ่งก็เอามาบวกกันนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสูตรนะเป็นสูตรนะคะ ถ้ามีใครสนใจนี่หลังไมค์ได้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าทำอย่างไรนะคะ เพราะว่ามีอาจารย์มี รุ่นพี่หนูกลุ่มหนึ่งนะคะ ได้ทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง Species Index นี้แล้วนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ ถ้าสนใจก็มาคุยกันหลังไมค์ได้ค่ะ ทีนี้เนี่ยความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเนี่ย คือถ้ามันมีความหลากหลายมากเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นลูก มันเกิดอะไรขึ้นหนูคิดว่า สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีความหลากหลายมากดีกว่า หรือแย่กว่ามีความหลากหลายน้อย เอาใหม่นะ สิ่งมีชีวิตนะคะ สังคมสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายมาก คิดว่ามันดีหรือแย่กว่าสังคมสิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายน้อย คำตอบคือ ต้องหลากหลายมากสิถึงจะดีเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการที่มีความสิ่งมีชีวิตมีความหลากหลายมากๆเนี่ย มันก็แสดงถึงอะไร แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ เราก็จะสามารถที่จะมีอาหารกินได้หลากหลายมากกว่า มีตัวเลือกได้มากกว่า โอกาสในการรอดชีวิตก็ สูงกว่านะลูกนะ แต่ถ้ามีความหลากหลายมากๆเข้าเกิดอะไรขึ้น ความต้องการมันไม่เหมือนกันใช่ไหม ความต้องการของแต่ละอะไรเอ่ย ความต้องการของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะคะ การแข่งแย่งก็จะน้อยลง แต่แน่นอนมากก็จะมีความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนกันต่อไปในส่วนของหัวข้อที่3 คือโครงสร้างของอะไรเอ่ย โครงสร้างของสังคมนะคะ